ครับนะครับคันนี้ครับยังไม่ปรับสภาพครับกับรถ SUV ครับ5ประตู 5 ที่นั่งเอกประสงค์ขับ 4 ครับกับรถปี 2015 ครับกับ Honda ครับ CRV ครับ 2.0e ครับ 4D ขับ 4 ครับรถปี 2015 นะครับมาพร้อมกับงานสีเทาดำเดิมสวยๆนะครับจากด้านหน้าครับโฉม minor change นะครับพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับเครื่องยนต์คันนี้ครับมาพร้อมเครื่องยนต์ครับของตัว Honda i-VTEC ครับขนาด 2.0 ลิตรครับกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ 175 แรงม้านะครับเส้นสายงานด้านข้าง body เดิมๆครับมาพร้อมกับงานล้อแม็ก 17 นิ้วเดิมโรงงานครับได้งานเบรกดิสทั้ง 4 ล้อนะครับกระจกมองข้างเป็นงานปรับไฟฟ้าครับมาพร้อมระบบของตัว Smart Entry แผงประตูด้านหน้านะครับด้านหลังมีกล้องมองหลังติดตั้งให้พร้อมนะครับภายในนะครับคันนี้ยังไม่ปรับสภาพเช่นกันนะครับมาพร้อมกับงานเบาะหนังสีครีมครับเบาะแท้เดิมโรงงานเบาะปรับตัวคนขับครับเป็นงานไฟฟ้าพร้อมพวงมาลัย multifunction ครับมีระบบของตัว cruise control ให้พร้อมหน้าจอครับ touch screen 7 นิ้วครับมีกล้องมองหลังพร้อมกับระบบของตัว Air Auto นะครับให้ดูนะครับรอยโครงสร้างครับรถไม่มีประวัติของการพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถ SUV ครับ5ประตูครับ5ที่นั่งขับ4ครับห้ามพลาดรับชมดูคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมทำการรีวิวดูให้ละเอียดครับไปชมกัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถครอบครัวมือ2ครับช่องที่เป็นศูนย์รวมของตัวรถครอบครัวคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับวันนี้เราอยู่ที่โกดัง3ครับของทางสาขา1ครับสำนักงานใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับด้านหน้านะครับวันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่ครับยังไม่ปรับสภาพครับกับรถ SUV ครับ5ประตู 5 ที่นั่งอเนกประสงค์ขับ4ครับกับรถปี 2015 นะครับกับ Honda ครับ CRV ครับ 2.0e ครับ 4D ขับ4ครับกับรถปี 2015 นะครับมาพร้อมกับงานสีเทาดำเดิมๆสวยๆนะครับในส่วนของตัวชนด้วยนี้ครับมาพร้อมกระจังด้านหน้าครับโฉม minor change นะครับมีไฟของตัว multi reflector ครับมีไฟ daytime ของตัว Running Light LED ให้พร้อมครับพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับในส่วนตัวรายละเอียดคันนี้นะครับให้ดูเส้นสายงานด้านข้างครับ body นะครับด้านหน้าเดิมครับมาพร้อมกับลายของตัวงานนะครับ กระจังด้านหน้าโฉม minor change แล้วนะครับให้ดูงานฝากระโปรงนะครับสามเหลี่ยม curve ของตัวงานฝากระโปรงนะครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยครับของการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำครับเพชรยนต์ของเรานะครับรถทุกคันของเราคัดเกรดคุณภาพครับ warranty โครงสร้างเปิดมา 24 ปีนะครับเรามีทีมงานครับดูแลมากกว่า 224 จุดนะครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือว่าชนหนักครับทางเรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนนะครับคันนี้มาพร้อมกับระบบของตัวการขับเครื่องนะครับ4ล้อให้พร้อมนะครับในส่วนของตัวแม็กด้านข้างมาพร้อมกับงานล้อแม็ก 17 นิ้วเดิมโรงงานได้งานเบรกดิสทั้ง 4 ล้อนะครับ รายละเอียดของตัวแม็กครับสภาพแม็กครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยนะครับเดี๋ยวรอของตัวการปีนฟุตบาทยางและยางแม็กซิสของตัวปี 2022 แล้วนะครับสัปดาห์ที่ 16 นะครับ รายละเอียดของตัวซีรีส์ยางมาพร้อมกับงานซีรีส์ยางครับ225ครับความหนา 65 เป็นยางรัศมีของตัวยาง R17 ครับความลึกของตัวดอกยางยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ โช้คด้านหน้านะครับคันนี้ยังไม่ปรับสภาพนะครับให้ดูนะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวโช้คด้านหน้านะครับอาจจะมีเศษฝุ่นเล็กน้อย mark สีแต้มสียังอยู่ครบเหมือนเดิมปกติก่อนส่งมอบนะครับผมทำการชำระล้างช่วงล่างครับ refurb ภายในครับล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ เส้นทางงานด้านข้างครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยรายละเอียดของตรงงานครับขนแมวด้านข้างให้นะครับคิ้วครับตัดด้วยงานพลาสติกสีดำนะครับกระจกมองข้างเป็นงานปรับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวให้พร้อมนะครับในส่วนของตัวกระจกด้านหน้าครับแท้เดิมนะครับจากโรงงานนะครับภาษีพรบเราดูแลต่อให้ถึงปี หน้าครับอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวต่อมานะครับกระจกครับกระจกแท้เดิมโรงงานนะครับมาพร้อมระบบของตัว Smart Entry นะครับแผงประตูด้านหน้าให้พร้อมด้ามจับงานเป็นงานสี silver โครเมียมนะครับกระจกตัดด้วยงานซีลขอบครับที่เป็นงานโครเมียมแล้วภายในครับจะมาพร้อมกับงานเบาะหนังสีครีมครับเบาะแท้เดิมโรงงานนะครับด้านในครับคันนี้ยังไม่ปรับสภาพนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ครับมีหน้าจอ touch screen 7 นิ้วมีกล้องมองหลังพร้อมระบบของตัวแอร์ที่เป็น auto ให้พร้อมนะครับแต่ให้ดูโครงสร้างของตัวงานด้านหน้าเสา A ฝั่งซ้ายครับ หัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับหรือการชนโครงสร้างนะครับดูได้จาก spot black arc ครับกลมเดิมนะครับเชื่อมจาก robot นะครับจากโรงงานด้านบน และก็งานของตัวงานนะครับด้านข้างนะครับ ให้ดูนะครับ spot black arc กลมเดิมนะครับไม่มีการตัดต่อการเชื่อมต่อหรือการเก็บงานเพิ่มเติมงานเสา B ครับหัวน็อตเดิมครับ มาพร้อมกับงาน damped ครับของตัวเลขตัวถังครับ HR นะครับลงท้ายด้วย 100913 นะครับ งาน scuff plate ครับโครเมียมด้านข้างมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับแผงประตูนะครับมาพร้อมกับงานพลาสติกขึ้นรูปนะครับตัดด้วยงานสีครีมครับวัสดุ soft touch ด้านข้างมีให้พร้อมกระจกโล่งลงไฟฟ้าระบบ central lock ประตูทั้ง4บานด้ามจับงานประตูเป็นงานสี silver โครเมียมนะครับที่วางขวดน้ำครับแก้วน้ำกับลำโพงมีให้ แต่ให้ดูรอยโครงสร้างของตัวแผงประตูนะครับตะเข็บซิลิโคนนะครับ เดิมๆนะครับรอยลูกยางครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับสภาพประตูเดิมๆนะครับไม่มีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำครับเราครับรับประกันโครงสร้างแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือว่าชนหนักทางเรารับซื้อคืนครับเต็มจำนวนต่อมาแผงประตูด้านหลังครับกระจกแท้นะครับเดิมนะครับจากโรงงานนะครับด้ามจับงานประตูเป็นงานสีโครเมียมให้พร้อมภายในนะครับมาพร้อมกับงานเบาะหนังสีครีมครับเบาะแท้เดิมโรงงานรองรับของตัว ISOFIX ครับทั้งสองฝั่งให้แล้วนะครับที่พักแขนตรงกลางมีให้พร้อมกับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับ2ช่องนะครับมีหมอนรองคอให้3ตำแหน่งครับพร้อมกับงานสาย safety belt นะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับมาพร้อมกับงานช่องแอร์2ช่องครับมีกระเป๋าจิงโจ้ให้พร้อมครับสภาพเบาะเดี๋ยวทำการเก็บเลี้ยวรอยรายละเอียดตรงงานนะครับแต่เบาะยังสภาพเดิมๆตึงๆนะครับงาน headroom ครับสภาพเดิมไม่มีรอยขูดขีดรอยงานถลอกครับพร้อมด้ามจับกับคนด้านหลังให้2ฝั่งมีงานไฟครับคอนโซลตรงกลางให้พร้อมนะครับ ในส่วนตัวโครงสร้างของตรงงานเสาบีฝั่งซ้ายนะครับให้ดูของน็อตนะครับไม่มีรอยการขยับหรือการขันของตัวงานชุดประแจนะครับงาน body ของตัวล้อสปอตเป็นอาร์คครับกลมเดิมนะครับ เชื่อมจาก robot นะครับจากโรงงานทางด้านบนนะครับและก็งานของตัวงานด้านข้างครับ งาน body เสาซีครับโทษทีครับงาน body เสาซีสภาพเดิมๆงาน scuff plate ด้านข้างมีให้แผงประตูทั้ง4บานนะครับ ที่วางขวดน้ำครับวัสดุสัมผัสสภาพเหมือนเดิมครับให้ดูแผงประตูด้านข้างครับไม่มีรอยถลอกนะครับหรือการขูดขีดของตัวงานแผงประตูนะครับด้านข้างครับฝั่งซ้ายนะครับตะเข็บซิลิโคนนะครับเดิมๆนะครับปุ่มล็อกเด็กมีให้พร้อมนะครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับป้องกันอันตรายจากการที่เด็กทำการเปิดจากภายในออกมา ต่อมาครับแม็กด้านหลังฝั่งซ้ายครับ ให้ดูแม็กครับแม็กสภาพเดิมนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับประมาณ 90-95% นะครับแม็กอาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บรายละเอียดของตรงงานแม็กให้คันนี้มาพร้อมกับงานเบรกที่ทั้ง4ล้อครับยางแม็กซิสผมทำการตรวจสอบเช็คแล้วเป็นยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นนะครับส่วนล้อพลาสติกครับการยึดติดของตัวหมดครับยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ งานของตัวท้ายครับอาจจะ สภาพเดิมๆครับไม่มีริ้วรอยของการชนโครงสร้างของตัวงานท้ายครับงานไฟท้ายเดิมๆครับงานโลโก้ครับ scuff plate ตัว CRV มีให้พร้อมพร้อมกับงานฝาท้ายตัดด้วยสกรีนงานของตัวโครเมียมพร้อมโลโก้ของตัว Honda ให้แล้วงานเลขทะเบียนลูกค้าจะได้ทะเบียนครับของตัว9กไก่สเสือ718 781ครับโทษทีครับของกรุงเทพมหานครพร้อมโลโก้ครับหรือแบชของตัวโฟร์ไลท์ให้พร้อมนะครับงานฝาท้ายนะครับมีงานไฟเบรกด้วย3ครับให้พร้อมกับงานด้านท้ายมีงาน shark tail ของตัวรับสัญญาณด้านบนให้พร้อมนะครับ งานด้านท้ายห้องโดยสารนะครับสามารถเก็บของครับกระเป๋าภาระครับได้ 2-3 ใบมาพร้อมกับงานถาดรองให้พร้อมนะครับ รายละเอียดต่อมานะครับให้ดูนะครับงานด้านหลังครับงานคอนโซลไฟด้านหลังมีให้พร้อมงานไฟแท้เดิมนะครับจากโรงงานนะครับทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ต่อมาฝั่งขวานะครับให้ดูนะครับ หัวน็อตงานฝาท้ายนะครับ ไม่มีรอยขยับหรือการขันของตรงงานฝาท้ายนะครับกระบอกโช้คเดิมๆนะครับตะเข็บซิลิโคนนะครับเดิมๆทั้งฝั่งขวาแล้วก็งานฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตไม่รอยขยับนะครับทั้งสองฝั่งเลย ในส่วนตรงงานฝั่งขวาครับต่อมานะครับ เซตสายงานด้านข้างครับงาน body เดิมๆนะครับ งานตัวถังบางๆเดิมๆนะครับแผงประตูฝั่งขวาด้านหลังนะครับ งานแผงประตูสภาพเดิมๆโครงสร้างงานเสาบีฝั่งขวา หัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับนะครับงาน scuff plate นะครับมีติดตั้งให้พร้อมสปอตเป็นอาร์ครับเชื่อมจาก robot นะครับ จากโรงงานนะครับทั้งหมดครับแผงประตูงานด้านข้างนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจครับหรือกำลังมองหารถ SUV นะครับ5ประตู 5 ที่นั่งครับอเนกประสงค์ขับ 4 ครับสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ หรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์นะครับกับทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ 064 นะครับ 146 ครับ 6023 หรือแอดไลน์หาผมวันนี้ได้ครับ รถปี 2015 ครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นครับ 4 ปี 3.09 ครับ สามารถผ่อนได้สูงสุดครับ 7 ปี 84 งวดครับ ดอกเบี้ย 7 ปีอยู่ที่ 4.99 นะครับ เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารนะครับไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัท แล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับ ถ้าส่งในแถวกรุงเทพเราส่งให้ฟรีครับ แต่ส่งตรงต่างจังหวัดครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ เราคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นแม็กด้านหน้าครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีปินรอยฟุตบาทอาจมีรอยถลอกเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยวผมต้องการเก็บริ้วรอยของตรงงานแม็กให้ความลึกของตัวดอกยางยังสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับโช้คด้านหน้าครับแห้งเดิมนะครับจากโรงงานนะครับส่วนล้อพลาสติกครับยังสภาพเดิมๆนะครับเดี๋ยวเราทำการเก็บรายละเอียดตรงงานครับทุกจุดให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบ ต่อมาแผงประตูมาพร้อมระบบของตัวครับ Smart Entry นะครับ มีให้พร้อมครับกระจกแท้เดิมนะครับจากโรงงานกันสาดจากคนทำการติดตั้งแถมให้ประตูทั้ง 4 บานให้นะครับ ภายในของก้างของตรงงานเสา A นะครับ ด้านหน้าฝั่งขวานะครับ ให้ดูครับหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับนะครับ สภาพครับเดิมๆนะครับงาน scuff plate มีให้พร้อมนะครับสปอตเม็ดอาร์คกลมเดิมนะครับ ไม่มีการชนโครงสร้างที่ความจมน้ำหรือชนหนักครับของเราไม่มีการกลับสีนะครับเล่มของเราไม่ชำรุดสูญหายนะครับดูได้จากงานโครงสร้างนะครับงานเสาบีนะครับสภาพเดิมๆนะครับ คีบ robot เรายังอยู่ครับครบชัดเจนเหมือนเดิมนะครับไม่มีการเก็บงานสีของตรงงานด้านข้างเพิ่มเติมมาด้านในครับมาพร้อมกับงานเบาะครับปรับบุคคลขับเป็นงานปรับไฟฟ้าให้พร้อมครับพร้อมระบบของตัวพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถ control เกี่ยวระบบของตัวเครื่องเสียงครับเช็ค onboard ของตัวด้านหน้ามีระบบของตัวครับล็อกความเร็ว cruise control ให้พร้อมระบบ econ ด้านข้างนะครับมีให้นะครับประโยชน์ระบบของตัวการประหยัดพลังงานนะครับระบบของตัว traction control การเลื่อนถลายมีให้แล้วนะครับขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์ของคันนี้ก่อนนะครับ เครื่องยนต์คันนี้ครับมาพร้อมเครื่องยนต์ของตัว iVTEC ของตัว Honda นะครับ4สูบ 16 วาล์วมาพร้อมขุมแรงแรงม้าครับอยู่ที่ 175 แรงม้านะครับ ให้ดูหน้าจอมาปัดไมล์ครับมาพร้อมกับเลขไมล์ของการใช้งานคันนี้ครับอยู่ที่ 120,000 โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับเฉลี่ยรถครับ ปี 2015 ถือว่ามาเยอะมากเกินไปนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับมาพร้อมกับหน้าจอนะครับนาฬิกานะครับ เล็กๆประมาณครับ4 นิ้วนะครับด้านหน้าและมีจอทัชสกรีนด้านข้างครับมีกล้องมองหลังให้พร้อมนะครับคันนี้ มาพร้อมงานกล้องมองหลังเรื่องของตัวจออยู่ผมต้องการแก้รายละเอียดของตรงงานจอให้นะครับอาจจะมีสัญญาณของตัวหน้าจอตรงนี้ครับที่มีปัญหานิดหน่อยไม่ใช่ปัญหาผมทำการเก็บ รายละเอียดของตัวหน้าจอตรงนี้ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบ ในส่วนของตัวกล้องมองหลังสามารถปรับระยะของตัวกล้องมองหลังได้นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบของตัวรองรับ iPod ให้พร้อมครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับรับสายวางสายนะครับสามารถเล่นในส่วนของตัวระบบของตัวเครื่องเสียงได้ปกตินะครับ แอร์มาพร้อมกับระบบของตัวแอร์ที่เป็นออโต้นะครับ คันนี้สามารถปรับอุณหภูมินะครับได้นะครับทั้ง2ฝั่งคันนี้แยกโซนของตัวอุณหภูมิให้แล้วทั้ง2ฝั่งครับ ในกรณีที่ลูกค้านะครับนั่งฝั่งซ้ายครับต้องการจะปรับอุณหภูมินะครับสามารถปรับอุณหภูมินะครับฝั่งขวานะครับก็สามารถปรับอุณหภูมิแยกได้เลยพอระบบของตัว Air Auto ให้พร้อมเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติของตัว CVT นะครับ5 speed ครับพอร์ตของตัว Power ครับตรงกลางด้านล่างมีให้1พอร์ตนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมาพร้อมกับกุญแจที่เป็น keyless ให้พร้อมนะครับกุญแจรีโมทนะครับที่พักแขนตรงกลางวัสดุ soft วัสดุที่เป็นหนังครับ soft touch ด้านหลังมีให้ด้านในครับมีปุ่ม power ให้อีก1พอร์ตนะครับแล้วก็พอร์ตของตัว USB ครับให้อีก2พอร์ตแล้วก็พอร์ตของตัว HDMI นะครับ คอนโซลด้านหน้ามาพร้อมระบบของตัวครับความปลอดภัย Airbag ให้ถึง 8 จุดเลยนะครับถือว่าเป็นรถ SUV ครับที่ให้ระบบของตัวความปลอดภัยครับครอบคลุมให้ทั่วรถเลยนะครับคอนโซลสกรีนด้านหน้าตัดด้วยงานครับสีเทาเงาๆนะครับเกลิ้นชักนะครับมีให้นะครับคู่มือนะครับการใช้งานนะครับระบบของตัวคู่มือนะครับมีให้พร้อมนะครับคู่มือ นะครับของตัว Honda นะครับ มีให้นะครับคู่มือการรับประกันนะครับ คันนี้มีให้พร้อมนะครับมีการเข้าเช็คศูนย์ทุกๆระยะนะครับตามรอบนะครับ รู้สึกว่าคันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวเจ้าของนะครับ ที่ใช้งานนะครับจะเป็นของคุณ ผู้ชายนะครับ ผู้หญิงครับโทษทีครับสุภัยนะครับคันนี้นะครับรถผู้หญิงใช้งานนะครับรถมือเดียวนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับรถนะครับ SUV นะครับ5ประตู5ที่นั่งขับ4ครับอเนกประสงค์นะครับสภาพนางฟ้าครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 บาทกับราคาขายอยู่ที่ 529,000 นะครับสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นนะครับรถปี 2015 4 ปี 3.09 ครับสามารถผ่อนได้สูงสุด7 ปี 84 งวดครับดอกเบี้ย 7 ปีอยู่ที่ 4.99 นะครับสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์เดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ มาต่อครับคันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับเบนซินของตัว iVTEC ครับขนาด 2.0 ลิตรครับ4สูบ 16 วาล์วนะครับมาพร้อมขอบขุมแรงม้าครับอยู่ที่ 175 แรงม้าครับสภาพเครื่องยนต์ครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ปรับสภาพนะครับก่อนส่งมอบผมทำการเก็บ ครับริ้วรอยรายละเอียดครับล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับให้ดูงานเครื่องยนต์นะครับสภาพรอบเครื่องเดินนิ่งๆปกตินะครับอันนี้คือคราบเศษฝุ่นนะครับรถการใช้งานนะครับมีอยู่แล้วคราบเศษฝุ่นแต่ไม่ใช่ปัญหาผมทำการเก็บ รายละเอียดตรงงานเครื่องยนต์ครับให้ใหม่ๆนะครับก่อนส่งมอบ สภาพเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีการติดแก๊สนะครับคันนี้รถไม่เคยมีประวัติของการติดแก๊สนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับของตัวขนาด 2.0 ลิตรเดิมๆนะครับ มาร์กสีนะครับแต้มสีของตัวน็อตครับดูได้จาก detail ของงานเครื่องยนต์นะครับดูเดี๋ยวรอยไม่มีการครับถอดงานเครื่องยนต์นะครับและกระดัดแปลงของตัวงานเครื่องยนต์มาก่อนนะครับ งานฝากระโปรงนะครับให้ดูนะครับไม่มีริ้วรอยของงานถอดงานฝากระโปรงนะครับแต่เข็บซิลิโคนของตรงงานด้านข้างงาน body เดิมๆรูเจาะเดิมๆนะครับฉนวนกรองความร้อนครับด้านหน้ามีให้นะครับงาน body ของงานฝากระโปรงเดิมๆสติ๊กเกอร์ของตัวมอกยังอยู่ชัดเจนนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับสติ๊กเกอร์ของตัวครับน้ำยานะครับแอร์มีให้พร้อมนะครับส่วนกรองความร้อนด้านหน้างานฝั่งขวานะครับ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับตะเข็บซิลิโคนงานเดิมๆนะครับ งานฝั่งขวาด้านในให้ดูจากหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับอันนี้อาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บนะครับลายของโรงงานฝุ่นนะครับเก็บริ้วรอยอะไรตรงต่างๆครับของตัวรถให้ลูกค้าก่อนส่งมอบเบ้าโช้คสปอตเป็นอาร์กลมเดิมนะครับระบบของตัวชุดเบรกครับ ABS ครับมีให้นะครับ ด้านในนะครับให้ดูรอยสปอตเป็นอาร์เดิมๆนะครับ คานด้านหน้านะครับดูหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับหรือการชนโครงสร้างของตัวคานด้านหน้านะครับงานฝั่งซ้ายนะครับให้ดูนะครับสภาพเดิมเบ้าโช้คสปอตเป็นอาร์กลมๆเดิมๆแบตเตอรี่นะครับคันนี้เดี๋ยวผมทำการเช็คค่า CCA ให้ลูกค้าก่อนแบตเตอรี่ไม่ถึงมาตรฐานหรือแบตเตอรี่เกิน1ปีผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ครับ เราดูแลหลังการขายนะครับ30 วันครับเกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับ1เดือนครับถ้าลูกค้ามีปัญหานะครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถ SUV 5 ประตู 5 ที่นั่งอเนกประสงค์ขับ 4 ครับ รถสภาพทางฟ้ากับรถปี 2015 กับ Honda CRV 2.0e ครับ 4D ขับ 4 คันนี้ครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 บาทครับกับราคาอยู่ที่ 529,000 ครับสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์อยู่ตรงซอยเสรีไทย 68 ครับแยก 1 ครับมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับไลน์ของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กันทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ 064 ครับ 146 6023 ครับหรือแอดไลน์หาผมเมื่อนี้ได้ครับก็จากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับการติดตามรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถครอบครัวมือ2ครับ EP หน้านะครับเลยมีรถครอบครัวคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพเดิมสวยๆครับเราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ